น่ารักมากๆเลยนะส่งเพลงมาที่ Chill เอฟ เอ็ม แล้ววันนี้ยังมาช่วยเราร้องเพลงด้วยนะคะสำหรับงานเปิด
ครับพี่ ตามเหลี่ยมบอยแบนด์ครับแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าทีละคน
อ่า เริ่มจากทางไหนก่อนทางนู้นก่อนเลยกัน
ท่านนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
นะคะใช่ครับ
ชื่อแอร์ครับหรือแอร์เลสกุลครับตำแหน่ง ตำแหน่งเต้นแล้วก็ร้องครับ
โอเค
ต่อมา
อ่าคนที่สองครับ
คนนี้เดี๋ยวนะขอนิดนึงครับคนนี้คนนี้เขา
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้วเขาเป็นลูกครึ่งนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคนนี้เขาเป็นอ่าครึ่งไซบีเรียนกับพุดเดิ้ลนะผสมกัน เขาชื่อ
มีหน้าฟูมีหน้าฟูทีเดียว
อ่าครับชื่อตาครับผม
อ่าชื่อบาสนะครับ สวัสดีครับ
โอเคบาสนะครับเอานี่อะไรครับ
ชื่อลินนะครับ สวัสดีครับ
อ่าอันนี้จ้าครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวไปแล้ว โอ้โห เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยเอาต้องถามก่อนนะคะว่า The Mousses รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงาน Chill เอฟ เอ็ม ในวันนี้
ก็สิ่งแรกเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับตื่นเป็นงานอีกงานที่ตื่นเต้นแล้วว่าได้รู้รับเกียรติมาเชิญได้เชิญมารับเกียรติ
นะมาเชิญใคร
ฮะ
ได้เชิญมาเล่นไม่ใช่เชิญรับเกียรติเป็นมุกเขาเป็นมุก
ถูกเชิญมาเล่นนะครับ ฮะ
ได้เชิญมาเล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย เขาก็ให้ความสำคัญกับวงเราเหมือนกันนะ
อ่า
แม
โห่วงนี้เป็นที่ชื่นชอบของ Chill เอฟ เอ็ม มากอันดับสอง
ถูกถูกอันดับสองชิวชาร์ตวันนี้ด้วย
ต้องลุ้นกันต่อไป
เฮ้ยอันนี้จริงไหมครับเนี่ย
นะคะ
ใช่ครับ
อันดับสอง
จริงๆ
อันดับ
แล้วครับ
จริงๆอ่า
สองที่ Chill เอฟ
โอ
เอ็มครับ
จุดจุดจุดบ้างไหมอ่
้
โอ้มีหลายคนสงสัยท่าเต้นเมื่อกี้ใครเป็นคนคิดท่าเต้นครับ
า
ก็จริงๆเป็นอาม่าแถวบ้านมาช่วยคิด
อาม่าเลยเหรอสุดยอด
เมื่อกี้พี่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่ครับแต่คิดมาคิดมาครับ
พี่อยู่ข้างหลังไม่ได้ดูขอดูอีกทีได้ป่ะคะเมื่อกี้พี่อยู่ข้างหลังอดดูอ่ะ
อะไรนะครับ อ๋อไม่ได้ดูครับ
เอาแบบเอาเหมือนแบบใน เอ็ม วี เลยกับพี่ดูเอาเต้นทั้งวงเลยดีกว่าเต้นทั้งวงเลย
ยังไงยังไงยังไงอ่ะ อยากดูหรือเปล่าคะอยาก
มามา
อยากดูส่งเสียงหน่อยข้าง
ดูป่ะ
มามามา
ล่าง
สักหน่อยสักหน่อย
มา สามสี่
โอ้
มันดูตุ๊ดๆเหมือนกันนะ
<laughs> สุดยอดอะตบมือให้ The Mousses ครับ
อ้าวขอบคุณครับ
แม่ นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วเพลงเพราะยังเต้นเก่งด้วยนะวงนี้สุดยอด
ใช่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ Chill เอฟ เอ็ม ก็ขอบคุณด้วยนะคะ วง The Mousses นะคะ ที่ให้เกียรติ Chill เอฟ เอ็ม มาช่วยด้วยในงานเปิด เอ ท ไทม์ Studio วันนี้นะคะ
ครับผม
ก่อนจะไปนะคะ ให้ฝากอะไรหน่อยละกันผลงาน
อ่า
อ่าก็เดี๋ยว
ซิงเกิลใหม่เลยดีกว่าซิงเกิลใหม่
อ่าอย่างนั้นเราฝากซิงเกิลใหม่เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว เปิดตัวแล้วกันวันที่ห้า พฤษภานะครับเดือนหน้า
ครับผม
แต่ สองห้าห้าสี่นะครับ อ๋อนานไปแล้ว
แต่ก็ปีนี้ไงถูกแล้วปีนี้สองห้าสี่ไง
ฮะอะไรนะ อ๋อเหรอเอาเอาแล้วนี่ผิดเหรอเนี่ยเอาเหรอ
เออ
เฮ้ยเป็นมุกเป็นมุกอย่าคิดมากเลย
เฮ้ยอะไร
ยังไงยังไงสรุปแล้ว
ปีนี้ครับก็นับอีกกี่วันเอ่ยอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวเราจะมีเพลงซิงเกิลใหม่
ครับผม
ยังไงก็ฝากพี่ๆเครื่องชิวช่วยเปิดแล้วก็
ยินดีครับ
ยินดีเลยนะคะ
น้องๆช่วยกันขอมาด้วยนะครับผมที่ชิวนะ
และอัลบั้มครับหลายๆคนผมเชื่อว่ารอซื้อซีดีอัลบั้ม
อัลบั้มก็เป็นยังไงครับทางพี่ทางว่าไงบ้างครับ
อาคุณลินครับอัลบั้ม
มันก็อยู่ในขั้นตอนการเอ่อทำอยู่นะครับ
กี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอน
อ่ากำลังผลิตอยู่
ก็อันนี้น่าจะเอ่อประมาณ
นี้
สี่สิบสองจุดสี่ห้า ครับ
โอ้โห
ตอนนี้
เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
ติดตามต่อไปแล้วกันสำหรับอัลบั้ม
น่าจะเป็นปลาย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 ปีครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะรอแล้วกันนะคะ ยังไงก็ติดตามฟังเพลงของ The Mousses ได้ในช่วงของ Chill Recommend ด้วยนะคะ
เย่
ยังไงใครเจอแล้วก็วันนี้อยากจะเข้าไปติดตามผลงานต่อก็ facebook dot com slash the mousses นะครับหรือ the mousses dot com ก็ได้นะครับ เข้าไปติดกันนี้นะจ๊ะ
ครับอ้าวครับแล้วถ้าเกิดชอบเพลงทำไงครับพี่ตา
น้องๆ
อ่าดาวน์โหลดที่ไหนครับ
เออ
ก็จะกดไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์